ต่างหากบ่
ราคาทางพี่ครับ มันลดโปรจากหมื่น
อืม
ตัวนี้เพิ่นจองแล้วนะครับก็เลยเดี๋ยวเอามาใหม่อยู่ครับเดี๋ยวเอามาใหม่ตัวนี้
โอ้ เอาอีหยังนี่
ลดลงโปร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 โมชั่นร้าน
เครื่องนี่นี่บอกไอ้
ครับผม
ราคาเจ็ดพันกว่าบาท
เจ็ดพันเก้า
ไอ้ยะพี่น้องครับ
<laughs>
ก็ถือแท้
เดี๋ยวจะมาไหมเนี่ยเนี่ยคือเพิ่นเอาไปหมดแล้วตะกี้เต็มอยู่นี่นะครับ
จังเฮาตัวนี้ใส่หยังไอ้นี่สีหยังครับ
ไว้ไว้ถ้าไว้ถ้าบดห้ำออน สมมติว่าเขาสีออกมาแล้วห้ำเขาเขายังบ่ค้างออน
สวัสดีครับพี่น้องครับบอทัดมาไทยถ้ำนะครับมื้อนี้ สิพาพี่น้องมาเบิ่ง นะครับสินค้าราคา ส่งนะครับเด้อ จับต้องได้ในราคาถูกๆเครื่อง ตัดหญ้าเครื่องใส่เกี่ยวกับการเกษตรสารพัดนะครับพี่น้องครับ ที่ราชาพาวเวอร์ทูนะครับพี่น้องครับ พิกัดอำเภอบุณฑริกนะครับพี่น้องครับ จังหวัดอุบลราชธานีสวัสดีครับไอ้
ครับ สวัสดีครับ
ครับผมเป็นทั้งสร้างเป็นทั้งผู้ขาย
ยินดีต้อนรับครับผม
ครับผม
วันนี้
ขับรถผ่านพี่น้องครับเห็นรถพรวนดินมีแต่คันงามๆน้อยเนาะ
อ่า ตัวนี้รถ ตีพวนยกล่องได้ มีรถระบบโรตารี่ครับ
ครับ มีระบบโรตารี่
ราคา สองหมื่นสามพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท
ครับมีแถมยังแน่ตัวนี้
แถมชุดล้อเหล็ก ชุดผาน
แถม
ชุดตีพวน
ตีพ่วนก็มีเนาะ
ครับผม
นี่ล้อเหล็กใส่ใน
ชุด
ดินลมก็ได้น้อยเนาะ
ครับผมแถมชุดชุดนี้แถมไม่ต้องซื้ออะไรเพิ่มครับเนี่ย
ครับสำหรับเพิ่มกำลังพี่น้องครับใส่ล้อเหล็กน้อยเนาะ
สองพันเนี่ย ครับผม เครื่องเจ็ดแรง
เจ็ดแรง
ครับทำสวนไร่มันนี่สะดวกครับผม
เป็นเครื่องยี่ห้อยังไง
ของแมกนัมครับ
แมกนัม
ครับผม
โดยตรงเลยเนาะครับเนาะ
โดยตรงของบริษัทครับ
อืม
รับประกันหกเดือน
โอ้ตัวนี้มันบ่ได้ ตีพ่วนมันแยกออกมาเนาะไอ้เนาะมันมีเผาเนาะ
ครับผมเป็นเป็นระบบโรตารี่ครับตัวนี้
ครับ
โรตารี่ตัวนี้คือแถมแต่แต่เราแถมฝั่งละสาม
ครับ
สามารถ พวนได้ สาดเอาข้างได้ครับ
ครับผม
ครับผม
สาดออกคางก็ได้พ่วนก็ได้
คือคือครับผมสำหรับ
โอ้
มันมีมีแถมครบชุดไม่ต้องซื้อเพิ่มเลยครับพี่
ครับอุ้ยคือว่าเป็นอีกหนึ่งนะครับพี่น้องครับ
เดินหน้าถอยหลังได้ครับตัวนี้
เป็นอีกหนึ่งนะครับสำหรับ
สะดวก
เครื่องทุ่นแรงดีๆทันสมัย เขามาใหม่ได้เนาะ
ครับผม
เพิ่งเคยเห็นรุ่นนี้
ตัวนี้ก็
อ่า
ตัวนี้ก็เหมือนกัน
ตัวนี้อัพขึ้นมาแหน่จักหน่อย
ครับครับเพิ่มเพิ่มเพิ่มมาหน่อยจะหน่อยทรงทรงสมาร์ทกว่า
ครับจะแพง
แต่หลักการทำงานก็คือกันครับผม
จะแพงกว่าประมาณ
กับสามพันแหละครับ
อืมครับ
แต่แต่แต่ก็ได้ชุดแถมหมดทุกอย่างคือกันครับ
มันจะอัพใส่ขึ้นมาหน่อยเนาะ
ครับผม
สูงคงโยงกว่าเก่าใหญ่กว่าเก่า
เพิ่มกองเพิ่มหยัง
จากแรงไอ้นี่
เจ็ดแรงเหมือนกันครับ
เจ็ดแรงคือกันแต่ว่า
ครับครับ แต่มันทรงเพี้ยวกว่าเก่า
ส่งเที่ยวส่งสูงกว่าหน่อยเนาะ
ครับผม ตัวนี้
เป็นรถ ใส่งานแบบเดียวกันบ่ไอ้
เหมือนกันเลยครับตีพวนยกล่องได้
เหมือน
เอาไปเสียหญ้ามันก็ได้ดีครับผม
อันนี้คือล้อเหล็ก
แถมแถมก็แถมแถมแถมครับ
อ่าล้อล้ออ่าเอาประกอบไปซุบใส่ตัวนั้นหน่อยเนาะ
ล้อเหล็ก ครับผมสูบสูบไส้ได้เลยครับ
อืม
แต่แถมหลายก็นี่ไอไอไอตัวแถมก็แบบนี้แต่ผมไม่ได้ยกมาเหมือนกันนะครับ
ครับ บ่ได้ บ่ได้ยกมาหน่อยเนาะ
ครับผมแบบแบบนี้แหละครับแถม
ครับ เป็น
แต่ตัวนี้
เป็นราคาส่ง
ราคาส่งเหรอครับ
ราคาส่งพี่น้องครับ
ราคาผ่านบริษัทครับผม
เอาเงินไปผ่อนเอาเงินไปดาวน์รถไถมาซื้อรถตีพ่วนนี่พี่น้องครับ
เข้าสวนมันเนี่ยสบายครับ
บ่ต้องไปผ่อนนี่ยากหน่อยเนาะ
ครับผม
เอาอ้ายคือเขาท่าแต่ขั้นนี้เป็นจังไดเนาะครับนี่ครับ
ตัวนี้ขายดีครับตัวนี้ขายไปแล้วเกือบสามสี่ตัวแล้วครับตัวนี้
ขายอยู่สิบบาทหน่อยเนาะ
ครับผม
หนึ่งหมื่น ตีไปหนึ่งหมื่นพี่น้องครับตัวนี้สาความสามารถพิเศษ
ตัวนี้ครับ
มีอย่างแน่อ้าย
ตัวนี้แถมแถมมาคือแบบเดียวกันแต่มันมันสามารถเอาเอาเอาตัวเนี้ยมาใส่ล้อ
เปลี่ยนจาก
ให้ให้ล้อเป็นพวนแทน
เปลี่ยนจากล้อเป็นตีพ่วนเลย
ครับผม ชุดนี้ชุดนี้ก็ชุดแถมแต่แต่เขาต้องซื้อล้อเหล็กเองตัวเนี้ยครับ
อู้ตี ครับ
ผ่านผ่านหัวหมูเขาต้องซื้อเอง
ครับ
ครับผมจบที่ประมาณหมื่นสาม ตัวเนี้ยมันนี่ครบชุดแต่อันนี้เขาต้องซื้อเพิ่มนะครับ
อืม จากแรงครับไอ้
เจ็ดแรงเหมือนกันครับ
โอ้
แต่ตัวนี้มันมันบ่มีโรตารี่เหมือนตัวนั้นนะครับ
โอ้ต่างกันตัวนี้บ่มีเผาเนาะไอ้เนาะ
ต่างกันขนาดครับผม อันนี้ก็คือ
บ่มีเผาหลังเนาะไอ้เนาะตัวนี้เนาะ
บอบมีครับ
เป็นเผาล้อเลย
สามารถเอาไปใส่พ่วงหลังได้
ครับผม
ใส่หัวหมูได้
ห่วยขี่เมื่อหน้าก็ได้เนาะไอ้เนาะ
ตัวนี้เหมาะเหมาะครับ มีมีหอดสามเกียร์
ทั้งนั้นเป็นจังใดเนาะไอ้เนาะนั่นเนาะ
ตัวนี้ก็เหมือนกันครับ การทำงานเหมือนกันก็ตัวนั้นแต่ตัวนี้สูงสูงกว่า
อืม
แถมกับแถมคือกันแต่ตัวแต่ตัวนี้จะมีแถมอันนี้
เอ้า พี่น้องครับขาดอยู่สิบบาทคือกันนะครับเด้อ
ไทยไทย เหมือนกันครับ
อ่าคุณประโยชน์ของเพิ่นคล้ายๆกันบ่อ้ายครับทั้งนั้น
ค่ายค่ายกันครับใส่ใส่งานกันแต่ตัวนี้มันนี่สูงสูงกว่านะครับ
ส่งสูงกว่าแล้วก็
ครับผม
อ่าคือมีล้อหน้าพร้อม
มีมีล้อหน้าเพิ่ม
อืม
ในการไอ้อังคารที่เขาดีเนี่ย
เอาสำหรับพี่น้องเพิ่นอยากเอาไปใส่แบบ ผานผานหมูบ่มีตัวนี้
ตัวนี้แถมตัวนี้ครับ
โอ้แถมบ่อ้ายนี่
ตัวนี้แถมครับ
ผานเดหมูเขาเอิ้น
ผ่านผ่านครับผม
โอ้เข้าท่าตัวละ
เดี๋ยวได้ลงสีเพิ่นเอาลงไปประมาณเจ็ดแปดตัวมันเหมือนแล้วเดี๋ยวมาใหม่อีกมืออื่นมือเฮือนะครับ <laughs> ลงสี
เจ็ด โอ้ลงสีเบิดแล้ว
ลงสีเหลือเหลือตัวนี้เหลือเหลือในตัวนี้โปร
เหลือตัวเดียว ใส่ราคาอ้าย
ตัวนี้ ตัวตัวราคาอยู่ทางนี่ครับเดี๋ยวเดี๋ยว
เป็นลงสีแบบมีห้ำมีแกบออกมาต่างหากไป
ราคาทางนี่ครับมันลดโปรจากหมื่น
อืม
ตัวนี้เพิ่นจองแล้วนะครับก็เลยเดี๋ยวเอามาใหม่อยู่ครับเดี๋ยวเอามาใหม่ตัวนี้
โอ้ เอาอีหยังนี่
ลดลงโปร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 โมชั่นล้าน
เครื่องนี่นี่บอกไอ้
ครับผม
ราคาเจ็ดพันกว่าบาท
เจ็ดพันเก้า
ไอ้ยะพี่น้องครับ
<laughs>
ก็ถือแท้
เดี๋ยวจะมาไหมเนี่ยเนี่ยคือเพิ่นเอาไปหมดแล้วตะกี้เต็มอยู่นี่นะครับ
จังเฮาตัวนี้ใส่หยังไอ้นี่สีหยังครับ
ไว้ไว้ถ้าไว้ถ้าบดห้ำอีกอ่อนสมมติว่าเขาสีออกมาแล้วห้ำเขาเขายังบ่ค้างอ่อนครับเขามักเขาอยากได้ให้มันอ่อนอีกก็เก่าอีกเขาก็มาตีบดห้ำฟังนี่ได้
ครับ ครับ โอ้
เนี่ยครับ มันจะบดออกตะแกรงเนี่ยนะครับ
คือเฮามาเทลงนี่
ครับผม
เพิ่นจะบดของเพิ่นเองแล้วก็ไหลลงพี่
ครับ นี่นะครับแต่ออกจากนี้ก็สามารถให้งัวกินได้แล้ว
อืม
แต่คันคันกับมออ่อนครับเอามาใส่นี่อีกได้ครับ
ครับ
นี่นะ
ไอ้ครับบัดนี้เครื่องอีหยังเนาะนี่เนาะ
ปั่นไฟครับเครื่องเครื่อง
โอ้มีเครื่องปั่นไฟพร้อม
มีมีมีครับมี
สำหรับอเนกประสงค์เลยตัวนี้
ตัวนี้ก็แพงอันนี้มีกุญแจสตาร์ทอันนี้แบบนี้บ่มีกุญแจ
ครับ
วัตต์มันก็เก้าพันห้าร้อยวัตต์ตัวนี้ครับ
โอ้เป็นเครื่องมอเตอร์บ่อ้ายหรือจังไดเนาะ
เป็นเครื่องยนต์นะครับ
เครื่องยนต์
เครื่องยนต์
โอ้ตัวนี้แปลงไฟเนาะอ้ายเนาะนี่เนาะ
ครับครับแปลงไฟเลยครับ
โอ้ได้
สามารถใส่เครื่องเสียงรถยนต์
ราคา
ไอ้เครื่องเสียงอันเนี้ยหนึ่งหมื่นห้าพัน
หนึ่งหมื่นห้าพันห้าร้อยเก้าสิบบาท
ครับผม เจ็ดจุดห้ากิโลวัตต์
โอ้จะมีราคาต่ำตามเรทลงมา
มีครับครับครับแต่กันไหนอยากมีกุญแจก็คือก็คือมีกุญแจสตาร์ทมันก็จะมีแบตให้
ครับ
ครับผม
โอ้มีมีเครื่องซับหญ้าพร้อมพี่น้องครับ
นี่เหมาะ ซับหญ้าขายดีตัวสีเขียวเนี่ยขายดี
ราคาเท่าไหร่เนาะไอ้นี่
ตัวนี้ สี่พันห้าร้อย บาท
ไอ้ยะ
มออันนี้บ่มีมอเตอร์นะครับเขาไปใส่ไอ้อันนี้เอา
โอ้โอ้ มีมอเตอร์ให้แต่ว่าถ้าซื้อ
มอไอ้รุ่นมีมอเตอร์มันจะเพิ่มไปหกเจ็ดพันนะครับ
อืมหมายถึงเขาซื้อมอเตอร์อยู่นี่ก็ได้
ครับแต่อันนี้สำหรับคนไปใส่ไอ้รถไถนะครับ
ครับผม
มันไม่โมเลมีสายพานให้ครบ
สำหรับผู้มีเครื่องยนต์
ครบแล้วครับครับผม สำหรับไปต่อย
ถ้าสำหรับผู้ใส่เกี่ยวกับไฟฟ้าก็จะมีตัวนี้เนาะไอ้เนาะ
ครับครับครับ ครับ
เพิ่มขึ้นมาจักบาทไอ้ตัวนี้
ตัวนั้นถ้ามอเตอร์สามแรงก็อีกเจ็ดพันเก้า
ตัวนี้จักแรง
เจ็ดพันเจ็ดตัวนั้นนะครับ
ประมาณจักแรงเนาะครับ
สามแรงตัวสีดำครับ
โอ้มีสวิตช์มีอย่างทุกอย่าง
ครับครบชุดแต่ขันสองแรงนี่หกพันหกพันเจ็ด
เขาท่าเลย ครับ
ตามตามมอเตอร์นะครับแต่แต่แนะนำได้
ถูก ถูกพี่น้องถูกถือว่าบ่ถึงหมื่นนะฮะ
ครับผม หลายอย่างแต่แต่อุปกรณ์เนี่ยสามารถแนะนำ
ครับ ครับผม
รุ่นไหนก็ได้ครับทั้งหมดก็มี
ซัมบอกซัมเมิร์ดก็มีเนาะไอ้เนาะ
มีมีครับมีตัวนี้จะเป็น
ปั๊มลม
ปั๊มลมกระทึก
ราคา เดี๋ยวขอทัดขอ
สี่พันหนึ่งร้อยเก้าสิบบาท
โอ้พี่น้องครับบ่แพงเลยครับเดี๋ยวซ้ำเข้าไปซื้ออยู่ห่างได้นี่
มันแดดผมก็เลย ครับผมเป็นราคาราคาส่งอยู่แล้วนะครับบ่มีค่า
ครับ
ค่าขนส่งมาเอาเลยครับอยู่นี่บ่มี
อืมซ้ำเข้าไปซื้ออยู่ห่างเลยหน่อยเนาะ
ครับผมอันนี้ผมจะต้องของซื้อๆเท่านั้น
เครื่องพ่นยาแบบเป็น
ทางทางไอ้ผมแก่แล้วอยู่ทางผมก็มีครับ
ประมาณเท่าไหร่ไอ้นะเครื่องแนวนั้นครับ
ตัวเลย คันซี่จังหวะนี่สามพัน
ครับ
คันสองจังหวะก็สองพันนั่นสินะครับ
โอ้โห
แบบนั้นเลย
ถือครับพี่น้องครับ
คือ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 เครื่องประมาณนั้น
ในราคาส่ง
บ่บ่หนีจากตัวนี้
ในราคาส่งแบบบ่มีกำไรเลย
ครับ อันนี้ไปขายต่อได้เลยอันนี้แล้วก็เลื่อยนี่เป็นแบรนด์แม็กดัมนะครับ
บ่ได้กินกำไร แบบว่าสำสำหรับคนที่สิซื้อไปขายต่อหน้าร้านนี่ได้เลย
คือได้เลยครับ
มีกำไรต่ออีกหน่อยเนาะ
ครับผม
อันนี้คือราคาพี่น้องครับนี่จักแรกไงนี่ต่ำ
พวกนี้เป็นปั๊ม
หอยโข่ง
ได้หอยโข่ง แรงมันน่ะดีมูนี่บ่หอดแรงเนาะครับ
บ่ฮอดแรงบ่ไอ้
ครับครับผม
แต่กับราคามันก็สมกับราคาเนาะครับเนาะ
ครับครับครับ
พี่น้องครับ
มันมีหลายรุ่นนะผมผมก็สามารถบอกได้ว่า ต้องต้องมีโจทย์ว่าให้ผมใส่น้ำเท่าใดผมที่หาให้
อ๋อครับ
น้ำลึกเท่าใดส่งเท่าใดจะหาให้หมดเลยครับ
แยกไปเป็นกรณีแต่ละอย่างไปหน่อยเนาะแต่ละตัวไปพี่น้องครับเครื่อง
ครับผม ครับ
ดีๆเลยนะครับเด้อพี่น้องครับ
ตัวนี้พวกพวกเครื่องสองแหวนแล้วมั้งเนี่ยจะเป็นสองแหวนแรงครับใส่บาร์ยี่สิบสองได้สบายครับเนี่ย
อืมอัพแรงขึ้นมาบ่าย
ครับผม แต่อันนี้เป็นอันนี้แหวนเดียว ราคาไม่จะถูก
โอ้โหที่เขาใส่ทั่วไปนี่
เนี่ยตัดตัดฟื้นตัดยังสบายครับตัวเนี้ยเพิ่นเจอ
ครับ ตัวนี้คือสองแหวนแล้ว
สองแหวนแล้วมันจะแห้งเขาสามารถใส่ใส่บาร์ใหญ่ขึ้นมาได้นะครับ
โอ้โห
ขายดีครับช่วงนี้ขายดีเพิ่นเผาถ่านช่วงนี้
บ่ผิด อืมถ้าเขาใส่บาสันกับบ่ผิดกฎหมายหน่อยเนาะ
บอบอสิบสองในบ่ผีครับ
ครับผม เอาพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้บ่าวทัดมานำเสนอให้นะครับ สำหรับพี่น้องอำเภอบุญทลิกอำเภอใกล้เคียงนะครับพี่น้องเนาะจังหวัดอุบลราชธานีนะครับ เจ้าของร้านซื้อหยังครับไอ้
สุชาติแสนสุขครับมาจากราชาพาวเวอร์พนักงานขายครับ
ครับ ครับผมเป็นตัวแทนเนาะไอ้เนาะ
ครับผม
สำหรับคลิปนี้บ่าวทัดขอบคุณคุณหลายๆไอ้สัวัสดีครับ
ขอบคุณคร บ ครับ